ยๆนะ
E
แล้วก็
12289。
จะมีบางชุดที่มีรอยเล็กน้อย
E
อย่างบางชุดก็คือถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้เป็นล้อฟอสเนาะอย่างตัว
12288。
เดี๋ยวนะ ตัวนี่ล้อที่อยู่ข้างๆสีทองตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อเลแท้เก็บงานมาแล้วเป็นสีบอลเงินแบบนี้ ก้านทั้งหมด 3 6 9 10 ก้านนะคะ ตัวนี้ขอบ 17 4 รูร้อย
E
7 นิ้วอัพ 42 นะคะรถทั่วไปที่อยากได้ขอบ
12290。
17 นะ ก็คือถ้าเกิดลูกค้าล้อเดิมๆอ่ะรถเก๋งไซส์เล็กส่วนมากติดมา 15 16 เนาะเดี๋ยวนี้ถ้า4รูร้อยก็ถ้าอยากเปลี่ยนใหญ่สุดเต็มที่ถ้าเอาขับสบายๆก็ได้แค่ 17 นะคะ แล้วก็อาจจะมีความนุ่มอะไรน้อยลงเนาะเราก็อาจจะไปเติมเต็มกันจุดที่เป็นโช้คสตัดปรับเกลียวอะไรนู่นนี่
E 12291。
ก็คือมันก็จะไม่เหมือนกันกรณีที่ลูกค้าเน้นนิ่มๆเดิมๆ
E
หรือว่าลูกค้าอยากแต่งรถก็จะไป
12292。
17 อะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนคนที่เป็น 514 แบบนี้ ส่วนมากติดรถมาเดี๋ยวนี้ก็ 16 17 หมดแล้ว 15 ไม่มีแล้ว 15 จะเป็นแต่ก่อน ก็จะไป 18 20 แต่ว่าอยู่ที่ว่ารถรุ่นไหนอ่ะไหวแค่ไหน ส่วนมากที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาจะค่อนข้างนิยม 19 ไม่ค่อยใช้ 20 เพราะว่าถ้าเกิดเราคือญี่ปุ่นอ่ะ
E 12295。
เขาจะนิยม 19 แต่เอาตรงๆเลยคือเขาก็ใส่ยางจีนกันเลย เพราะว่าด้วยถ้าเกิดสมมติเทียบราคากันใช่ไหมลูกค้าเมืองไทยก็จะมองว่า 19 19 แต่ก่อนยางจะแพงกว่า เดี๋ยวนี้ 19 20 ราคาไม่ค่อยต่างกันและยางนะ ถ้าเกิดกรณีที่เป็นยางจีน แต่ว่าญี่ปุ่นนะเขาก็จะมี QC ที่ดีกว่าบ้านเรา คือยางเกรดที่ส่งออกไปญี่ปุ่นได้เกรดมันก็จะดีกว่าบ้านเรา เพราะงั้นบางชุดที่ติดยางมาแล้วยางโอเค
E
ลูกค้าก็คือใส่ไปได้ทั้งชุดใช้ต่อไปได้เลยนะคะ
12295。
แล้วก็ขอบ 19 เนี่ยญี่ปุ่นจะนิยมกว่า
E
เพราะว่าเอาจริงๆ 20 อ่ะ
12294。
มันกระด้างกระด้างนะ แล้วก็บางทีเจอชีวิตจริงมันก็จะครูดกันไปสุดๆเลย เพราะว่าจริงๆรถไซส์ที่ใส่ขอบ 20 ได้ สมมติว่าเป็นไซส์แบบเทียน่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็แบบ ลูกค้าก็ซื้อมา ก็คือส่วนมากอ่ะ ก็จะ ช่วงล่างนิ่มๆกันอะเนาะ เป็นรถไซส์แบบอาจจะแบบขนคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
E 12296。
ญี่ปุ่นก็เลยจะค่อนข้างนิยมขอบ 19 มากกว่านะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะ เดี๋ยวเราจะ
E
พาไปส่องกันเรื่อยๆ แล้วก็จะแจ้งว่าชุดไหนเป็นล้อแท้
12297。
ชุดไหน เป็นล้อใหม่ของเราก็จะไม่ใช่ล้อแท้นะคะ ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อน แล้วก็
E
ล้อใหม่ล้อแท้สำหรับลูกค้าที่สู้ราคานะ
12290。
เราสั่งได้หมดเลย เอ็นไก ล้อเลที่เป็นล้อแท้ล้อใหม่เอาจริงๆไม่ไหวกันด้วยสถานการณ์นี้ราคาร้อนแรงมากๆเลยนะคะแล้วก็ ล้อเด่นๆของเราตอนนี้เท่าที่เหลืออยู่ในร้านตอนนี้นะเพราะว่าเราไม่ได้เปิดตู้กันนานเนาะแล้วก็ตู้ที่กำลังจะเปิดใหม่ก็ไม่ได้มีคิวสำหรับรอที่จะมา standby หน้าร้านเลยส่วนมากก็จะเป็นล้อที่ติดมากับรถที่ลูกค้าประมูลเนาะ
E
ก็จะได้ต้องได้ล้อไปด้วยสำหรับแล้วแต่ละคันว่าเอาอะไรไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะตอนนี้ก็คือเน้นล้อที่เป็นล้อแท้
12299
ล้อแท้ล้อฟอร์ดล้อแท้สภาพสวย
E 12300
มือสองญี่ปุ่นนะคะตอนนี้จะมีชุดนี้ที่เป็น Nismo เนาะขอบ18นะคะกว้าง7นิ้วครึ่งออฟ40นะคะ5รู114นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่แน่ใจว่ารถของเราเป็นรูอะไรนะคะพิมพ์ทิ้งกันไว้ได้เลยหรือว่า แจ้งรุ่นลูกค้ามาก่อนได้เลยว่าลูกค้าใช้รถรุ่นอะไรเนาะเดี๋ยวจะดูรูให้เราก็จะมีล้อ TE 37XR ตัวขอบ16 4รู100สีดำขอบเงานะคะแล้วลูกค้าที่ถามหา
E
TE กันนะเรามี
12301 E
TE เหมือนกันนะคะแต่เป็นสีดำขอบเงินเนาะแล้วก็จะมีล้อ
12302
อีกตัวเดี๋ยวนะ ล้อเมื่อกี้ล้อขอบ19เนาะขอบ19ที่เป็น Mazda i8 นะคะจะเป็นสีทองเดี๋ยวจะพาไปดู ล้อในร้านกันละกันเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ
E
แป๊บ
12304
ล้อมีหลายรุ่นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะ กองนี้ส่วนมากจะเน้นเป็นรถ
E
ล้อในไทยล้อไต้หวันอะไรอย่างนี้นะคะล้อแท้ก็จะมี
12303
อย่างพวกโรงงานยาชิโอดะที่เราเป็นตัวแทน จำหน่ายนะคะ แล้วก็ จะมีเป็นตัว ล้อมีล้ออีกชุดหนึ่งของตัว โฟก ไม่แน่ใจถอดมาจากอะไรเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะคะ
E 12305 E 12306.
แบบนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็น5รู100นะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อันนี้ล้อยังไม่ได้เก็บงานนะคะ เป็น5รูร้อยสำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะ เป็นขอบ15 5รูร้อย15หรือ16สักอย่างนี่แหละ แล้วก็จะมีล้อเลจีเกมแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นล้อที่เหลือแต่ล้อแล้วเราแยกยางขายไปแล้วนะคะ แต่ว่าล้อพวกนี้คือลูกค้าสามารถแจ้งเก็บงานได้ สภาพอันนี้คือเราให้เห็นตามจริงเลยว่ามาจากญี่ปุ่นสภาพแบบไหนนะคะ ฝาเฟิร์มมีครบไหมอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ล้อKCR พูดผิดไม่ใช่ XR TE37 KCR ขอบ15นะคะ จะเป็นตัวชุดนี้
11307、2、12308。
ลูกค้าเห็นภาพกันอยู่ไหม ไม่แน่ใจว่าชัดไหมนะ ลูกค้าสนใจหรือดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะ capture หน้าจอขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นล้อแท้ Made in Japan นะคะ ติดยางเป็นล้อขอบ 16 นะคะ ติดยาง Dunlop 195 456 นะคะ เป็นยางปี 17 ด้วย เผื่อลูกค้าต้องการ อันนี้สภาพยางยังนิ่มๆอยู่นะคะ ชุดนี้อยู่ที่ราคา 35,000 บาท ราคาต่อรองได้นะลูกค้า ขอบ 16 กว้าง 6 นิ้ว ออฟ 42 รถเก๋งแจ๊เจอทั่วไปนะจ๊ะ ใส่ได้หมดเลย
うん、
แล้วก็จะมีล้อ
12310。
ตัวนี้ สำหรับ Honda นะ
うん、12310。
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอาได้มา แล้วก็จะมีฟูก้าอีกชุดหนึ่ง ที่เป็นขอบ 19 นิสสันฟูก้านะคะ5รู 114 เป็นขอบ
うん、
19 นะ
12311。
ลูกค้าลอง ทักเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็จะมีเป็นพวกล้อ VIP สไตล์นี้นะ หนักมาก แบบนี้นะคะ ก็คือลูกค้าลองแคปรูปเข้ามา คุย
うん、
หรือขอภาพเพิ่มเติมก่อนได้นะ เดี๋ยวจะ
12312。
ถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
うん、12313。
แล้วก็จะมีล้อทั้งที่ เนี่ย นิสโมตัวนี้ตัวที่5ก้านเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่โบไลฟ์กันอยู่เมื่อกี้จะเป็นใส่ ได้เยอะเลยนะ Cefiro Teana X-Trail ใส่ได้ แล้วก็5รู114อ่ะ ลูกค้ารถลูกค้าเป็นรถรุ่นอะไรดีกว่า ใส่ได้เยอะมากเลยอ่ะนิสสัน มีอะไรอีกอะ Cefiro ก็ได้หมดเลยเทียน่าได้หมดเลย
うん、12314。
X-Trail ได้หมดเลย ถ้าพวกรถไซส์กว่านั้นก็จะเป็น4รูร้อยเนาะ จะมีแบบนี้อีกชุดหนึ่งนะคะสำหรับกรณีอันนี้ล้อเก็บงานมาแล้วนะ BMW 5รู120 ขอบ 19 ที่ว่ากันเมื่อกี้นี้นะ ลูกค้าลองทักเข้ามาดูขอภาพเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ
うん、12315。
ราคาที่โบ เห็นในไลฟ์นะเดี๋ยวลดราคาให้ได้อีกนะคะ แล้วก็มีล้อโมดูโลตัวนี้นะ
E 12316。
ตัวนี้เป็นล้อโม
มีประมูลรถด้วยเหรอ
<coughs> มีประมูลเป็นส่งมาเป็นอะไหล่นะคะลูกค้าในภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือจะเป็นรถที่เราจะประมูลแล้วก็ตัดส่งมาเป็นอะไหล่นะก็คือหัวท้ายอะไรอย่างนี้นะคะโมดูโลชุดนี้อยู่ขอบ
12317。
17 5 รูร้อย
17 5รู
5 รูร้อยใส่รถเด็ก
อ๋อ17 5รูร้อยช่องสีทองเมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อันนี้พี่ก็พูดตามตกลงขอบอะไรนะ อันนี้ขอบ17เหมือนกันค่ะ5รู114นะคะเป็น Honda Modulo เดี๋ยวตัว ถ้าเกิด วิท5รูร้อยเดี๋ยวพาไปส่องกันนะ อันนี้ ใส่ X-Trail นะคะติดรถ X-Trail ขอบ17ตัวนี้นะคะ อันนี้ขอบ17กว้าง 6.5 ออฟ 40 ติดรถ X-Trail ขอบของที่ญี่ปุ่นมานะขอบ17นะคะ6ก้านแบบนี้หรือว่าสีทองแบบนี้จะเป็นตัวติด RX8 ที่บอกอยู่นะคะขอบ19นะคะสภาพสวยๆเลยจ้า แล้วก็ข้างในจะเป็นอีกชุดหนึ่ง ใส่นิสสันเหมือนกัน
12319。
ขอบ17ตัวนี้ใส่ X-Trail เหมือนกันนะคะ แบบนึง ตัวนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจแคปรูปทักมาหาโบได้เลยนะ จะมี Facebook โบอยู่นะคะหรือว่า เพจชิคละก็ได้นะแบบนี้ก็เป็นล้อ
12318。
อันนี้จะเป็นล้อญี่ปุ่นเหมือนกันตัวนี้สภาพมาแบบนี้เลยไม่มีรอยอะไรเลย อ๋อแล้วก็มี อันนี้ขอบ19ค่ะแล้วก็จะมี W Work Gnosis ตัวนี้สีดำขอบทอง
12321。
สำหรับ VIP สายซิ่งแบบนี้นะจ๊ะขอบ19 5รู114 นะคะล้อสวยมาก
12320。
ตัวนี้ มีหลายชุดนะคะลูกค้า เมื่อกี้ลูกค้าถามหาล้อตัว5รูร้อยใช่ไหม นี่จ้ะ สีแบบนี้ชอบไหม5รูร้อยมีแบบนี้ชุดหนึ่ง แล้วก็ ฮะ
ข้างใน
แล้วก็จะมี เดี๋ยวนะ
12323。
ตัวที่เป็นหน้าเต็ม
12322。
อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวนะ อันที่เป็นหน้าเต็มกลมๆมันอยู่ข้างใต้เลยหรือเปล่า
อยู่หน้าติดหน้าตัวนี้ก็ใช่
อ๋อพี่ฟอร์ดเข้าไปถึงไหมวะ
ตัวนี้ก็
ไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึง
มีลูกค้าของมันเข้าไปไม่ถึงลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าทักเดี๋ยวจะให้น้องส่งรูปเข้าไปในแชทเพิ่มเติมให้นะคะเดี๋ยวพี่ฟอร์ดส่งรูปไปให้ลูกค้าก็ได้เดี๋ยวจะลองส่องลายคร่าวๆสำหรับลูกค้าอันนี้ขอบเท่าไหร่นะพี่ฟอร์ดขอบ
เดี๋ยวหนูอ่านให้ 17
17เนาะ
ลูกค้าดู
เดี๋ยวให้น้องที่ร้านส่งรูปไปให้ดูนะคะ มีหลายชุดเลย เพราะว่าในร้านตอนนี้บีบกันไว้แน่นๆเลยนะ เดี๋ยวจะ ให้น้องทักแชทเข้าไปส่งรูปให้ดูนะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะลูกค้าลอง ส่องเบิ่งกันก่อนแล้วกันเนาะว่าชอบประมาณไหนนะจ๊ะแล้วก็ล้อเนี่ย ส่วนมาก
E12324
ล้อที่เรา
E12327。
เดี๋ยวจะให้น้องฟอร์ดทักเข้าไปหาลูกค้าเนาะเอาชิคลาทักไปเนาะ แล้วก็ล้อนะคะที่เราเอาเข้ามาในไลฟ์กันตอนนี้เนี่ยก็คือ ส่วนมากก็คือถ้าเกิดเป็นล้อราคาสูงนิดนึงเนี่ยเราก็จะต้องรบกวนลูกค้ามาจำสั่งของนะคะกรณีที่ลูกค้าอยากได้จริงนะเพราะว่าล้อมันมีเยอะมากรูก็มีเยอะมากคือญี่ปุ่นอ่ะเขาค่อนข้างที่จะทำเฉพาะทางมากๆบางชุดอ่ะอย่างพวกเอ็นไกอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเขาให้สั่งเลยนะว่าจะเอาไปใส่รถอะไรเขาจะผลิตให้โดยเฉพาะเลยถ้าที่ญี่ปุ่นนะคะกรณีที่คนจะเล่นล้อแท้กันนะคะทำให้รายละเอียดล้อเยอะมากเลยมันจะยิ่งกว่าอะไหล่รถอีกนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะอยากให้นึกถึงร้านของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์แม็กใหม่แม็กแท้มือสองแบบนี้นะคะเดี๋ยวโบจะทิ้ง
E12329 E12326。E12328。
พี่ฟอร์ด อัพ ตัว หน้าเพจเราเอาไว้ในคอมเมนต์หน่อยก็ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมานะคะ แล้วก็จะมีวันจันทร์นี้นะคะวันจันทร์ที่2นี้เรามีเปิดตู้กันนะสำหรับลูกค้าที่อยากมาดูของนะคะหรือว่าลูกค้าที่มัดจำอะไรอะไรไว้แล้วก็มีพี่เขาแจ้งไปแล้วว่ามาตู้2เนาะ
E12331.
หลังจากที่เราเปิดโควิดมานี่ตู้2แล้วเดี๋ยวเราจะอัดกันรัวๆเลยอีกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก็จะมากันเรื่อยๆแล้วนะคะล้อของเขิงอะไรกันเริ่มตามกันเข้ามาแล้วนะลูกค้ารอได้เลยช่วงนี้บอกได้เลยว่าร้านเราอัดของกันแน่นๆเลยนะจ๊ะสำหรับใครที่ต้องการจะสั่งอะไรอะไรนะ
E12330.
พิมพ์ทักคุยกันก่อนได้เลยของแป๊บเดียวประมาณครึ่งเดือนของถึงแล้ว ถ้าเกิดทันตามรอบเนาะแล้วก็ รถที่เราเห็นในลานประมูลด้านหลังนี้นะคะ
E12332。
นิสสันโนตช่วงนี้จะเข้าเยอะเหมือนกันเนาะบ้านเราแบบเพิ่งมาเนาะ
E4193。
ก็คือรถที่เราเห็นใน ด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นรถที่เข้าลานประมูลญี่ปุ่นประจำวันนี้เนาะมีให้ดูกันหลายรุ่นด้วยกันนะคะ วันนี้จะหนักไปทางโตโยต้านะคะ แล้วก็ ตัวเลขที่วิ่งแบบนี้ก็คือเหตุการณ์จริงเพื่อให้ลูกค้าเห็นว่า ถ้าเกิดคนที่ไม่มีรหัสในการเข้าไปดูเว็บในการประมูลรถพวกนี้จะไม่สามารถไลฟ์หน้าจอพวกนี้ได้ นี่ เทียน่า J32 ขับมาเครื่อง 2,500 ขับมา 84,297 กิโลนะคะ หรือว่าจะเป็น Toyota Prius ขับมา 37,000 โล แบบนี้นะ ลูกค้าสภาพสวยมากเลย เทียน่าก็จะ
E4193
ประมูลกันนานหน่อย นี่ Toyota
F4220。
Corolla แบบนี้ ขับมา 102,000 กว่าโลนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะสำหรับลูกค้าที่หาอะไรจริงๆเนี่ย ก็คือเอาอย่างนี้ คือเวลาเรา รถที่เราเอาเข้ามาขายนะคะ ก็จะมีทั้ง รถที่เป็นรถประมูลแบบนี้ แล้วก็รถที่
4199。
ก็คือจะมีการซื้อรถมาในหลายๆตลาดอะเนาะ ซึ่งกรณีที่รถประมูลแบบนี้ก็คือจะมีหลายรุ่นหลายประเภท
F4222。
หลายเครื่องยนต์ สามารถส่งรูปให้ลูกค้าดูก่อนได้ ตอบโจทย์สำหรับกรณีที่ลูกค้า มีความสนใจ ระบุรุ่นรถไปได้เลย เพราะว่าร้านเราอะเก็บก็เก็บไม่ไหว เพราะว่ารถมันเยอะมาก แล้วก็ลูกค้ากรณีที่รับจริงๆนะคะ เอาจริงๆราคาหัวตัดท้ายตัดแบบเนี้ย
E4201
หรือว่าหัวภายในรื้อแบบเนี้ย
F4224。
ราคาคร่าวๆนะ ที่โบเจอมานะ ถ้าเกิดไม่ใช่รถซิ่งอะไร แล้วก็ไม่ใช่รถใหม่ ส่วนมากก็จะอยู่ราคา มีตั้งแต่เริ่มต้นประมาณ
E4203。
ราคาปลายๆเกือบเหยียบแสน 70,000 80,000 อะไรแบบนี้ แล้วก็มีไปเรื่อยๆ มีลูกค้าที่สนใจทักเข้ามาทักจริงๆตอนนี้ที่เรามาจำกันไปแล้วนะคะ
F4226。
หลักแสน ไปได้เรื่อยๆเลยสำหรับลูกค้าที่
E4205。
ใช้รถรุ่นนี้อยู่ แล้วก็รถมีปัญหาต้องการสั่งอะไหล่นะคะ สามารถทักเข้ามาดูกันก่อนได้เลย แล้วเราก็จะตัดมาเป็นอะไหล่นะลูกค้าทวนกันอีกครั้งหนึ่งคือ รถที่เราส่งมานะคะ
E4207。
จะไม่ได้ส่งมาเป็นคันแบบนี้นะ เราจะตัดมาเป็นอะไหล่นะคะ ก็คือลูกค้าสามารถ แจ้งความต้องการก่อนได้ว่าโอเค อยากได้เป็น
E4209 F4230。
เครื่องประมาณนี้ลูกค้าเป็นรถรุ่นประมาณนี้อยู่ แล้วก็อยากให้เป็นรุ่นเครื่องที่ใหญ่ขึ้น หรือว่าลูกค้าเครื่องไม่ได้มีปัญหาแต่ภายในเละเทะมากช่วงล่างเละเทะแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ลองแจ้งรุ่นคร่าวๆก่อนได้พี่บอยก็จะลองส่งรูปให้ดูคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เราจะรู้ตารางรถกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปนะเพราะงั้นพี่บอยก็จะคอยส่งรูปให้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ add ID Line ก่อนได้เลยเพราะว่าต้องคุยตรงกับพี่ที่ญี่ปุ่นนะคะเป็น @ แล้วก็อะไหล่ยนต์นะคะ ALAIYON นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจจะถามอะไหล่รถต่างๆนะคะแนะนำ add LINE แอดของเราเอาไว้นะแล้วก็สามารถทักเข้ามาถามของก่อนได้ไม่มีไม่เป็นไรนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์นี้เราลงของกัน ถ้าเคลียร์ของไม่วุ่นวายอะไรยังไงเดี๋ยวจะไลฟ์กันให้ดูนะแต่ว่าอาจจะไม่สามารถตอบได้นะคะเพราะว่าพี่ๆเขาก็จะวุ่นวายกับการลงของเนาะสำหรับวันนี้ฝนหยุดตกแล้วนะจ๊ะแดดจ้าเลยจ้าใครไปลอยกระทงที่ไหนก็ขับรถกันระมัดระวังกันด้วยที่สำคัญ ลงบันไดหรือเดินเข้าไปใกล้จะลอยกระทงระวังลื่นกันด้วยนะคะ เป็นประจำเลยหงายเงิบกันตลอดเลยจ้า ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวจะมาไลฟ์กันอีกสำหรับลูกค้าที่ดู ไลฟ์ย้อนหลังนะคะแล้วก็สนใจล้อชุดไหนสามารถ capture หน้าจอทักมาถามกันก่อนได้เลยนะ ว่าล้อชุดนี้ราคาเท่าไหร่รายละเอียดล้อเป็นยังไงกว้างเท่าไหร่ออฟเซ็ตเท่าไหร่รูอะไรอะไรอย่างนี้นะคะยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์กันเรื่อยๆนะแล้วก็รถที่เราขึ้นลานประมูลตรงนี้อยู่ที่เห็นภาพกันไปนะคะประมูลไม่ทันแล้วนะจบไปแล้วนะเป็นภาพตัวอย่างให้ดูว่ารถที่ประมูลกันหน้าตาประมาณยังไงนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะ